บทสวดแก้ความหวาดกลัว อารัญเยรุกขมูเลวา สุญญาคาเรวะภิกขโว ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายอยู่ในป่า หรืออยู่โคนไม้ หรืออยู่ในเรือนว่างก็ตาม อนุสเรถะสัมพุทธัง พยังตุมหากังโนสิยา พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวก็จะไม่พึงมีแก่พวกเธอทั้งหลาย โนเจพุทธังสเรยาถะโลกะเชษถังนราสพัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้เจริญแห่งโลก เป็นผู้ประเสริฐแห่งนรชนมิได้ไส อะถะธัมมังสเรยาถะเนยานิกังสุเทสิตัง ก็พึงระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วเถิด โนเจธัมมังสเรยาถะเนยานิกังสุเทสิตัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วมิได้ไส อะถะสังฆังสเรยาถะปุญญักเขตตังอนุตตรัง ก็พึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเถิด เอวังพุทธังสรันตานังธัมมังสังฆัญจะภิกขโว ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ พยังวา ชัมพิตัตตังวา โลมะหังโสนะเหสตีติ ความกลัวก็ดี ความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดี จักไม่มีเลย ดังนี้